คนที่ยังไม่มีคู่ครับ ทำยังไงถึงให้มีคู่โดยโหราศาสตร์ครับพ่อครู
เขาบอกว่าการมีคู่เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เป็นเด็กวัยรุ่นอันดับแรกคือหน้าตาหน้าตาถูกสเปคหน้าตาถูกใจคำว่าถูกสเปคก็หมายความว่าชอบในสิ่งที่ตัวเองไม่มีคนผอมก็อยากได้คนอ้วนคนอ้วนก็อยากได้คนตัวเล็กคนขาวก็อยากได้คนดำคนดำก็อยากได้คนขาวดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เขาขาดไปสำหรับคนที่เขายังไม่มี
พ่อครูครับ
คนเคยอยู่กับพ่อแม่
ครับ
ไม่มีใครเอาอกเอาใจพอมีแฟนก็อยากจะเอาใจให้แฟนมาเอาใจคนที่เคยมีแต่คนเอาใจก็อยากจะหาคนที่ตัวเองจะต้องไปเอาใจเขาบ้างคือเติมเต็มในสิ่งที่ตัวเองขาดนั่นเองลูกอันนี้สำหรับเด็กวัยรุ่น
เขาเรียกว่าสเปคหาคนที่อยู่ในสเปค
ครับ ใช่
สเปคคือสิ่งที่ตัวเองไม่มี
ใช่ในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลหรือดาวที่ขาดไปนั่นเอง
ขอโทษทีครับพ่อครูครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับนั่นหมายความว่ารูปพรรณสันฐานหน้าตาผิวพรรณชาติกำเนิด ต่างๆเหล่านี้ดวงดาวได้ถูกเรียกว่าการที่เราเกิดมาได้ถูกดวงดาวกำหนดไว้แล้วถูกไหมครับพ่อครู
ใช่ครับ
การที่เรารู้ว่าเราเป็นดาวประเภทไหนเราจะได้เข้าถึงบอกว่าหาดาวคู่มิตร
ใช่ครับ
การหาดาวคู่มิตรคือคู่มิตรก็คือมาเติมเต็มในส่วนที่เราไม่มี
ใช่ครับ
ก็คือสเปคของเรานั่นเอง
ใช่ครับ
โอ้ยเบิกเนตร